จะต้องเตือนว่าอะไรดีล่ะ ถ้าหลงเข้ามาอยู่วังวนนี้แล้วนะคะ ก็ต้องไปให้สุด รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ไม่ได้บอกให้ใครมาเล่นตาม เพราะว่ากูเนี่ย พูดอยู่ทุกวันว่ากูเนี่ยมันคนชั่ว กูเนี่ยมันคนเลว แต่กูมันเป็นคนสวย ซึ่งไม่มีใครบอก กูหลอกตัวเองค่ะ เริ่ม สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มเลยจ้ะอยู่กับแมดแม็ก แมดแมด รับชมเพื่อความบันเทิง ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องกระแดะ ไม่ต้องหัด ไม่ต้องริ นะคะ ดูเฉยๆพอ มาจองเวรจองกรรมหนึ่ง จ๋า อะไรลูกโอโตไก่กากุกโอโตกุกกุกกุกโอโตกุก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 
可以看到你的牌了哦。
มีคะแนนเข้ามาสี่พันครับ เริ่มเลย อะไรไก่ มาม่า เย่เถอะ
五条，
โอระ ดูเฉยๆ ดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างนะคะ เล่นมีได้มีเสียเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่น เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสือกกระแดะหัดเล่น ที่สำคัญคืออีพวกที่เล่นอยู่ได้แล้วเอานะลูก ไม่ต้องเสือกกระเสือกกระสนดิ้นรนไปให้มันแดกนะคะ
二条，
จ๋า ใครก็จะรักหนูโอโตไก่กะกุ กงจุ้ง
二条，
ได้แล้วเอาเท่านั้น อาการไม่ดีถอยหมอนหนีนะคะ จะเล่นตรงไหนก็ดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลังด้วยนะมันชัวร์ไหมมันถอนได้ไหมนะคะ จ๋าจ๋าจ๋าลูก ไม่เอาอะไรล่ะครับ เออนอสู
五条，
จ๋า
二条，
ไอ้เถา มาม่าเย่ สั่งดี อะไรลูก ไม่เอาอะไรครับ เออ เงียบดีแท้ เออคือเงียบดีแท้ ใช่เปล่า จ้าลูก โอระ เออทำไมมันเงียบจังวะเฮ้ยแมนแม็กมึงฮัลโหล ตื่นหรือยังเอ่ย ตื่นหรือยังก่อน เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไหมคะ อืมอีเขียว อีชอยอ
东园一点红。
ชายหญิงแหละ เอ้ย มาม่า ยางเบ้ย อดท อดท
两倍
จ้ะ เฮ้ยยังไงนี่เฮ้ย
两倍
แต่คนอื่นมึงใจดีกับกูเป็นหน้าเช็ดหีลูกกะหรี่มาก จ้ะแดกไปครึ่งหนึ่งละ จ้า แล้วยังไงเอ่ยแล้วยังไงก่อนไม่มีเลยจ้า มันคือแบบ
二条
ต่อมต่อมนี่แท้กดหายกดหายน่ะ
二条
อุ้ยแดง แดงจ้า เหลี่ยมจ้าจบจ้าเอ้ยแดงแดง จบจ้าอันนี้จบจริง ยังมาอยู่ ในโจทย์โคมโทนนะเอยะอะเอยะ หามึง ปั้นกันต่อไป
东园一点红。
ลงเย่ ลงเย่ แต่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  ไปกันมายังไงกันบ้างเด็กๆจะสิ้นเดือนอีกแล้ววันวันเดือนเดือนหนึ่งไวเนาะหามึง
东园一点红。
แป๊บแป๊บวันแป๊บแป๊บวันจะไม่แก่ได้ยังไงวะ สมัยตอน อายุสิบขวบ กว่าจะได้แต่ละวันโหแม่งช้าชิบหายเนาะ พอยี่สิบก็ยังช้าอยู่นะยี่สิบกว่าๆก็ยังแบบกว่าจะวันเนาะก็ช้าอยู่ พอสามสิบมาสี่สิบสี่สิบไปห้าสิบเนี่ยแม่งโคตรไวเลยนะแวบแวบวันแวบแวบวันหามึง
二条
นับถอยหลังสู่การ ไปสู่สัมมาปลายภพ ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะลูกตอนนี้แบบโอ้โหเศรษฐกิจเอ้ยอะไรเอ้ย ฝืดไปหมด จะตุยเย่กันอยู่แล้ว มีชีวิตอย่างมีสตินะลูกเพราะว่า คนเราเนี่ยอยู่นานขึ้นวินาทีหนึ่งก็แก่ขึ้นวินาทีหนึ่งนะคะ <coughs> พอสี่สิบกว่าไปแล้วเนี่ย เริ่มเตรียมตัวนับถอยหลังเข้าสู่
东园一点红。
ความตายนะคะ มันเป็นสัจธรรมของชีวิต
二条
แล้วทำไมอยู่ดีๆเกิดจะปรงขึ้นมาก็มันอยู่นานแล้วไงมึง
东园一点红。
ไปกันต่อครับผม
条二条。
<coughs> วางแผนตัวเองดีๆนะลูก ฉันน่ะวางแผนเตรียมตัวเข้าสู่ การตุยมากี่ปีแล้ววะสามสี่ปีห้าปีได้ละ เพราะมันก็นะ แป๊บๆก็จะห้าสิบอีกแล้วอีเหี้ยไวชิบหาย มาไปกันต่อค่ะ อูเถา เฮ้ยแดก อะไรเอ่ยแดกนั่นสิ อะไรเอ่ยแดกอะไรเอ่ยหิว หิวอะไรเอ่ยหิวอะไรก่อนหิวอะไรคะ จะลงไหมนี่ไม่มีทีท่าเลยหามึง แมนแม็กน่ารักมาสองสามวัน ช่วงนั้นแตกอีหมาเป็นพายุ หลังจากนั้นเห็นความมุ่งมั่นของเจ้าแล้ว โอ้โห จ้ะ คืนทุนมาไปแล้วจริงๆสัญญา นะ คืนให้เราเถอะ ไม่ได้หรือคะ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  อืม เมื่อเช้า เอ แซด ไทยกับ เอ แซด Max น่ารักมากเลยนะ มาจองหนึ่งนี่ล่ะ แต่ไม่ได้ทำคลิป พอตั้งใจว่าเออสงสัยจะมาแน่เว้ยมาจองหนึ่งเว้ย ก็เลยเติมมาที่แมดแม็กนี่ ยับ โอ้โห ยังไงก่อนเฮ้ย ไม่มีอาการเลยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ปะเฮ้ยเฮ้ย อืม ใช้กูรอนานขนาดไหนเนี่ย กูก็บอกว่ากูแก่แล้วเหลือเวลาไม่มากกูรออะไรไม่ได้หรอกนะ กูรออะไรไม่ได้หรอกนะกูแก่แล้ว คุณเรียกว่าคนแก่ใจร้อนมันมันไม่ใช่ใจร้อนมึงอีห่า มันเหลือเวลาไม่มากแล้ว อะไรทำได้รีบทำไปก่อนค่ะ พอแก่ตัวแล้วก็เพิ่งจะรู้เนาะว่าทำไมบางทีคนแก่เขารออะไรไม่ได้เลยอะ ฮอร์โมนเปลี่ยนมั้ง mindset ก็เปลี่ยน แดงไหมล่ะแถวสาม แดงไหมล่ะ ค่ะ แดงมากค่ะอีเหี้ย เอาเอาสูเอาเอาโหลดเอา เอาที่สูสบายใจนั่น จ้าสี่เหลี่ยมไหมล่ะสามแถวสามฮัลโหล ให้อีแดงแถวสองก็ได้มีค่าเท่ากันแล้วก็ไม่ให้กูหรอกอีชาชั่ว นอสู จ้า อะไรเอ่ยอะไรก่อนอะไรคะ สี่พันเหลือเก้าร้อยฮัลโหล จะลงไหมเอ่ยในชาตินี้ เดี๋ยวนะคือแบบ เอเซนแม็กฉ่ำมงมากนะมาจองหนึ่ง เอเซไทยก็ฉ่ำมงมากนะ เบสสามสิบแตกห้าพันทั้งคู่เลย พอมาแม็กคือแมทแม็กเออไอไอแมทแม็กคือแบบอาร์อาร์ ก็เซิร์ฟเดียวกันบอแมน อืมอีเหลี่ยมเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรัก โอ้ย ยังไงเฮ้ย โอ้ห้าจุด อีห้าขีดลงมาทำเฮียอะไรกูบอกห้าจุด เฮ้ยไม่ลงเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก่อน กงจุง เออ เอาเอาสูเอาเอาโหลดเอา เอาสแต็กแดงหาไปซะ ให้มันสบายใจเอา แค่นั้นล่ะ บักปอบ